ผู้ปฏิบัติธรรมต้องมีความเชื่อ ว่าธรรมที่เราปฏิบัติสามารถดับทุกข์ได้จริง หลายคนปฏิบัติธรรม ไม่เชื่อว่าจะดับทุกข์ได้ว่าจะเห็นธรรมได้ ก็สักแต่ว่าทำทำไปเรื่อยๆแต่ครั้งพุทธกาล คำว่ามีศรัทธาตั้งมั่น คือมีความเชื่อตั้งมั่นในคุณของพระรัตนตรัย ในคุณของพระธรรมว่าสามารถดับทุกข์ได้จริง มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจปฏิบัติ ก็ได้เข้าถึงธรรม วันนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์ที่อยากจะถามว่าเราทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมนี้ มีความเชื่อในพระธรรมมากแค่ไหนว่าจะสามารถดับทุกข์ได้ ว่าเราจะสามารถปฏิบัติแล้วเห็นผลได้หรือสักแต่ว่าทำถามตนเองถามตนเอง วันนี้พระอาจารย์จะมาเพิ่มความเชื่อให้ จากสิบเป็นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ให้เต็มร้อย ว่าเราสามารถกระทำได้ ด้วยการที่เป็นบุคคลธรรมดานี่แหละ ไม่ได้อัศจรรย์ไปมากกว่านี้ องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะก็เป็นมนุษย์ ที่สามารถจับต้องได้ในความเป็นธรรมดาแต่เป็นเจ้าชาย โดยสถานะของบุญบารมีที่สั่งสมมา ปีนี้ ในการนี้ ข่าวการเสด็จมาของพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์พระศาสดา พระอรหันตสาวกอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้าย พระคุณเจ้าโมคคัลลานะพระคุณเจ้าสารีบุตร เสด็จมา ก็มาด้วยการเป็น ความธรรมดาคือ มีบุคคลที่เป็นตัวตนจริง นำพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญขึ้นเครื่องบินมาจากอินเดียมาที่ประเทศไทย ไปเชียงใหม่มาอุบลลงภาคใต้ การไปการมาก็เหมือนบุคคลธรรมดาใช่ไหม ไม่ได้หายแวบไม่ได้เหาะไม่ได้เปล่งรัศมีไป พิเศษคือมีการอัญเชิญ มีการนอบน้อมนมัสการ มีการจัดดอกไม้บูชามีการต้อนรับอย่างสมพระเกียรตินั่นคือความเป็นพุทธะความเป็น เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ โดยบุญบารมีที่สูงส่ง มาเพิ่มเติมความเชื่อให้พวกเราทั้งหลาย ได้เห็นในความเป็นจริงว่าพุทธะที่ได้เสด็จมา พระบรมสารีริกธาตุนะ เป็นเหมือนกระดูกมนุษย์จริงๆที่สัมผัสได้เป็นธาตุเป็นก้อน ย้อนไปเมื่อครั้งอดีตก็ เจ้าชายสิทธัตถะบุคคลนี้แหละ สามารถปฏิบัติธรรมเป็นพระพุทธเจ้าได้จริงดับทุกข์ได้จริง สั่งสอนเวไนยสัตว์ หากเราจะพิจารณา ความเป็นพุทธะอยู่ใกล้เรามากนะ พระพุทธองค์มายืนยันแล้ว เอาสติปัญญาพิจารณาดู ทุกคนหลั่งไหลไปกราบไหว้บูชา สาธุชนจากทิศทั้งสี่ ร้อนแค่ไหน อากาศก็เย็นสบายเพราะจิตใจมีพุทธะ มีความผ่อนคลายเยือกเย็นแล้วก็เป็นสุข จะไปทิศไหนก็ประหนึ่งเดียวกันว่า ทิศทางเดียวกันคือ ความเมตตา ความเป็นผู้รู้ เบิกบานและก็ตื่น ในการที่จะสร้างคุณงามความดี ดังนั้นวันนี้พระคุณเจ้าจะมาบอกกล่าวว่า ให้มีความ เชื่อและก็ศรัทธาว่าเราทำได้ ดังพระพุทธองค์ ข่าวของพระบรมสารีริกธาตุ ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นมากมาย เราก็สับสน วันนี้พระพุทธองค์มายืนยันแล้วพร้อมกับสาวกอัครสาวกทั้งสองพระองค์ มาในความเป็นจริงใช่ไหม สัมผัสได้จริงๆถึงอยากให้ย้อนมาดูตัวเรา ว่าพระธรรมนี่ดับทุกข์ได้จริง ในความเป็นมนุษย์ปกติ ในชีวิตจริง อย่าเอาแค่พระธรรมอยู่ในการพูดคุยการเสวนา ให้เอาธรรมะ มาใช้ในชีวิตจริง ให้ดีขึ้น กายวาจาจริงๆของเรานี่แหละ ครอบครัวชีวิตธุรกิจการงานให้ถึงความเจริญทุกเมื่อ ให้พิญโยขึ้น อย่าสงสัยสิ่งใดเลยพี่น้องทั้งหลาย พุทธะ โดยภาพที่เป็นสภาวะปกติ วันนี้มายืนยันแล้ว รู้สึกว่าใกล้ขึ้นมาก เราทั้งหลายเนี่ย ได้ใกล้พุทธะโดยความเป็นจริงพุทธะได้เสด็จมาใกล้ เราทั้งหลายก็ได้ไปเข้าเฝ้า นมัสการกราบไหว้แต่อีกหนึ่งนัยยะ พระคุณเจ้าพระอาจารย์อยากให้เราทั้งหลาย ได้มีความ เชื่อมั่นมุ่งมั่น อาถรรพ์ชาญชัยแก้วกล้าร่าเริง ในการที่จะประพฤติปฏิบัติ ในธรรมะที่เป็นของจริง ให้มีความเชื่อ และก็ศรัทธาว่าดับทุกข์ได้จริง โดยที่เราก็สามารถทำได้ หากมีน้อยก็เพิ่มนะ หากยังไม่มีสักแต่ว่าทำ วันนี้ให้มีความมั่นใจในการที่จะกระทำ ในพระธรรมที่องค์พระศาสดาตรัสไว้แสดงไว้ดีแล้ว แค่สืบลมหายใจเข้าลึกๆในอานาปานสติความทุกข์ก็ดับไปแล้ว ชั่วขณะนี่คือของจริง พี่น้องทั้งหลาย พุทธบริษัท ให้มีความมุ่งมั่นในตรงนี้ ว่าพระธรรมนี้ดับทุกข์ได้จริง ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ หากว่าเราเป็นฆราวาสน้อย นั่นคือเพศของฆราวาส พระธรรม นี่เป็นสาธารณะซึ่งเข้าถึงได้ทุกบุคคลทุกดวงจิต ที่มีจิตน้อม ถึงพระรัตนตรัยอันประเสริฐเลิศล้ำ อย่ากางกั้นตนเองด้วยความคิด ที่ว่าเป็นฆราวาสน้อยเข้าไม่ถึง หรือ พระคุณเจ้าที่เป็นนักบวช ก็ให้มีความเชื่อมั่นมุ่งมั่น ว่าพระธรรมของพ่อนี้ดับทุกข์ได้จริง วันนี้มาเพิ่มพลังใจ มาเพิ่มแรงศรัทธา มาเป็นสักขีพยานในการยืนยันว่าดับทุกข์ได้จริง สืบลมหายใจเข้าลึกๆยาวๆความผ่อนคลายสบายเยือกเย็นเป็นสุขการปล่อยวางความว่าง ละวาง สังขารทั้งหลายทั้งปวงอยู่ตรงนั้นแหละ ทำให้ต่อเนื่อง ให้มั่นใจ ฆราวาสน้อยก็สามารถ เข้าถึงพระธรรมได้เช่นเดียวกันดังครั้งพุทธกาล พระเจ้าพิมพิสาร พาบริวารเข้าเฝ้าพระพุทธองค์สิบเอ็ดนหด หนึ่งนหดคือหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นคน คิดภาพดูว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ในจำนวนนั้น เป็นบริวารมีหน้าที่ต่างๆกันในพระราชวังนั้น เป็นพ่อครัวเป็นแม่ครัวบางคนไม่เคยเข้าเฝ้าพระศาสดาเลย แต่วันดีคืนดีพระราชาทรงมีรับสั่ง ให้เข้าเฝ้าทั้งหมดเลย วางเครื่องไม้เครื่องมือไปเข้าเฝ้า ไม่มีความหวั่นไหวใดๆบางคนจะไปไหว้พระธาตุ ยังไม่ถึงแสน หวั่นไหวแล้ว ช่างแตกต่างซะเหลือเกิน บุคคลครั้งพุทธกาลเขามีใจดีงามมาก เลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาสิบเอ็ดนหดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นคน น้อมรับพระธรรมที่องค์พระศาสดาได้ทรงแสดง ได้มีดวงตาเห็นธรรม ได้ตั้งมั่นในไตรสรณคม ได้ธรรมาภิสมัย ปิติก็ซาบซึ้งทั้งหมดเลย อัศจรรย์มากนะ ในจำนวนบุคคลเหล่านั้นก็เป็นคนปกติธรรมดาเหมือนเรานี่ มีหน้าที่การงานแตกต่างกันไปในพระราชวังนั้น บริวารทั้งหลายของพระเจ้าพิมพิสาร ไม่แตกต่างจากเราเลย เราพิเศษมากกว่าด้วยซ้ำไป ได้สวดมนต์ได้ทำวัด ได้เป็นผู้นั่งใกล้หลายปีดีดับ เข้ามาในพุทธศาสนานี้ พิเศษกว่า อย่าให้ความพิเศษการเลอค่านี้ ได้สูญเปล่าไปเลย ขอให้ได้ความพิเศษในธรรมะที่พิเศษนั้นด้วย พระอาจารย์มองว่าทุกคนยังขาดความเชื่อมั่น ยังขาดความเชื่อ วันนี้ขอให้พุทธบริษัททั้งหลาย จงมีความศรัทธาอย่างตั้งมั่น เมื่อศรัทธาตั้งมั่นแล้ว นำสุขมาให้ สำเร็จสมบูรณ์จะเกิดขึ้น นะขอให้เราทั้งหลายได้อย่างศรัทธา ด้วยความตั้งมั่น ถึงคุณของพระรัตนตรัย คุณนะคุณ คุณวิเศษ น้อมระลึกด้วยใจ น้อมเข้าใส่ใจ น้อมเข้าไปในหัวใจของเรา นะตอนนี้เราคิดว่าคุณของพระรัตนตรัยอยู่ไกล นับถือแต่อยู่ภายนอก ไม่ตราตรึงเข้าไปในใจ ทำอย่างไรคุณที่วิเศษนี้ จะตราตรึงเข้าไปในหัวใจของเราอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อเถอะว่าถ้าคุณวิเศษอันนี้เข้าสู่จิตใจดวงใดแล้ว สิริวัณณะบารมี อานุภาพต่างๆ จะอยู่ในจิตดวงนั้น จะหลั่งไหลเข้าไปคุณงามความดีต่างๆ ถามใจตัวเอง เป็นผู้เพียรในพุทธศาสนา มาหลายปีมานานแล้ว สมาทานตนว่าเป็นพุทธบริษัท คุณที่วิเศษเลิศล้ำนี้ คุณของพระรัตนตรัยอันวิเศษวิคุณนี้ เข้าไปเต็มหัวใจเราหรือยัง ถ้ายังไม่เข้า วันนี้ให้เข้าไปนะ ให้เข้าไปตราตรึง ทุกสิ่งทุกอย่างมายืนยันแล้ว เราโชคดีที่สุด ธาตุอันพิเศษ ที่ได้รองรับ ศีลคุณปัญญาคุณสมาธิคุณของพระพุทธองค์ แม้ปรินิพพานนานไปแล้ว สองพัน กว่าปี วันดีคืนดีเราได้ข่าว เสด็จมา เป็นเครื่องยืนยัน พุทธะอยู่ไม่ไกลจากเรา วันนี้ได้ไปกราบพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอให้เราน้อมเอาสิทธิ์ ในความเป็นพุทธบริษัทนั้น ใช้สิทธิ์ให้เต็มที่ น้อมเอาธาตุความดีเข้าไปใส่ให้เต็มหัวใจ ให้ตราตรึงในใจ ตอนนี้หัวใจของเรามีโมหะโทสะ อยู่มากมาย คุณของพระรัตนตรัยส่วนน้อย แวบๆแวบๆอยู่ ไม่เพียงพอ อย่าสงสัยสิ่งใดเลยจงให้มีความมุ่งมั่นตั้งมั่น หัวใจดวงนี้ให้เต็มไปด้วยคุณแห่งพุทธะ เบิกบานและก็ตื่นรู้ คุณแห่งพระธรรม อันเป็นคำสั่งสอนที่บริสุทธิ์ ที่มีอยู่จริง คุณแห่งพระสงฆ์ดังองค์อรหันต์ทั้งหลาย ที่เป็นเครื่องยืนยัน อัครสาวกซ้ายขวา อิสิติสาวกผู้เป็นใหญ่ เอตทัคคะผู้เป็นเลิศ ทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกามีทั้งหมดครบถ้วน เราจงภาคภูมิใจ และจงใส่ใจในคุณนั้นน้อมเข้ามา ให้หัวใจนี่เต็มไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าใจดวงนี้ เต็มไปด้วยสิ่งที่ประเสริฐเลอค่า อันวิเศษที่คุณสูงสุดนี้ ท่านจะมีคุณค่า ในใจของตัวเอง จะไม่ปล่อยให้โมหะโทสะมาฆ่าใจของเราเหมือนที่ผ่านมา แค่น้อมนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสิบเอ็ดนหด น้อมเอาคุณของพระรัตนตรัยอันประเสริฐเลิศล้ำนี้เข้าไปเต็มหัวใจ ได้ดวงตาเห็นธรรมโสดามรรคโสดาผลสกิทาคามรรคสกิทาคาผล ได้ธรรมาภิสมัยได้ความตั้งมั่น ในไตรสรณคมประเสริฐเลิศล้ำ พระอาจารย์แสดงให้เป็นตัวอย่าง จึงขอทั้งหลายนี่มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งมั่น ยังไม่ต้องภาวนาไปที่ไหนมาก ท่านผู้ที่มาได้รักษาศีลแปดวัดป่าโนนคำสมบัติ หรือรับชมรับฟังอยู่ ใกล้ไกลก็แล้วแต่ ขอให้ดูใจตนเองและให้น้อมเอาคุณแห่งพระรัตนตรัยอันประเสริฐเลิศล้ำนี้ เข้าสู่จิตสู่ใจเข้าไปให้เต็มหัวใจ ให้ตราตรึงในใจเถิดจะเกิดผล รับรอง กายจิตชีวิตท่านจะเปลี่ยนแปลง ในทางบวกเป็นทวีคูณที่ดีขึ้น อย่างซุปเปอร์ดีเลยแหละ เราจะไม่กล้าทำชั่ว เราจะมีหิริโอตตัปปะ คุณวิเศษต่างๆอยู่ในนั้นแหละ เราจะเป็นผู้ให้ทานอย่างปีติอย่างซาบซึ้ง ให้ไม่เสียดายให้ด้วยความอ่อนน้อมให้ตามกาลให้ด้วยความเคารพ ให้ทานแด่สงฆ์น้อมถึงองค์พระศาสดาเพราะคุณนี้อยู่ในใจของเรา ตัวเราหากเป็นฆราวาสน้อย ก็เป็นผู้ประสงค์ถึงพระพุทธองค์ถึงพระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลาย คำว่าเนื้อนาบุญของโลก เรากราบไหว้บูชานั่นคือคุณของพระสังฆรัตนะ น้อมเข้ามาเป็นตัวเป็นตนของเราเราก็จะเป็นเนื้อนาบุญเนื้อนาทานนั้น โดยเอาเบี้ยธรรมที่ดีมาหว่าน ที่จิตที่ใจของเรา งอกงามขึ้นในกายวาจาใจของเรา มีโอกาสเพียรด้วยโอกาสแสวงหาไปใส่บาตรทำบุญกับพระสงฆ์ดังเนื้อนาบุญของโลก ก็จะประเสริฐเลิศล้ำ เพราะเรามีเบี้ยธรรมที่ดีแล้วเหมือนไปหว่านในนาที่ดี ลูกพุทธะเชื่อมบุญแห่งกันถึงพ่อถึงพระธรรมไม่มีสิ่งใดกลางกั้นได้ เราเราวางคุณวิเศษนี้ไว้ไกลเกินไป เราสักแต่ว่าทำ บัดนี้ ให้น้อมใจเข้าไปเพียรกระทำให้คุณของพระธรรม มาตั้งมั่นในจิตในใจถึงพระพุทธถึงพระสงฆ์ดังองค์พระรัตนตรัยอันประเสริฐเลิศล้ำวันนี้ ขอมาแสดงคุณอันวิเศษวิคุณนี้ ให้ปรากฏในใจของพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ปรากฏเป็นความดี ตราตรึงตั้งมั่นในใจของท่านทั้งหลาย เมื่อคุณของพระธรรมตราตรึงตั้งมั่นในใจแล้วชีวิตท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง ด้วยกายวาจาจิตแม้ระบบแห่งความคิด ละเอียดอ่อนปราณีตยิ่งขึ้น ทำบุญก็ได้บุญมากขึ้น เพราะคุณนี้วิเศษ เป็นดังพื้นฐานอันประเสริฐ การไปทำบุญการไปสวดมนต์แม้หนึ่งอักขระหนึ่งพยัญชนะก็จะเป็นการต่อยอดจากคุณที่วิเศษเลิศล้ำ พุทธบริษัททั้งหลาย พระอาจารย์มีความเมตตาและก็ปรารถนาดีอย่างสุดซึ้งให้เราท่านทั้งหลาย ได้เข้าถึงคุณอันวิเศษ อันเลิศล้ำนี้ ทำได้ไม่ยากเลย แต่เราขาดการใส่ใจ เราสักแต่ว่าทำ บางทีทำทำไปก็ น้อมไป ถึงอย่างอื่น โลภโกรธหลงความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันก็ออกนอกทางออกนอกคุณของพระรัตนตรัยไป นะวันนี้ ถือว่าเป็นวันพิเศษ ขอให้เราทั้งหลายนี่อย่าได้แค่เศษนะ จงอย่าได้แค่เศษในวันพิเศษนี้ โอกาสพิเศษได้ไปน้อมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุดังองค์แทนองค์พระศาสดาพระคุณเจ้าพระอาจารย์ พาสวดมนต์พาสมาทานศีลพาไหว้กล่าวกราบไหว้บูชา ทุกถ้อยทุกคำ เป็นความตราตรึง พระสงฆ์เป็นดังพี่ พาทำถูกทุกขั้นตอน ได้ไปกราบได้ไปนมัสการด้วยความซาบซึ้งและเข้าใจ ให้ได้บุญมากๆและขอให้บุญนั้นจงต่อยอดถึงกุศลกุศลคือความฉลาดในจิต เอ็ม คิว อี คิว อะไรก็ว่ากันไป ตราตรึงเข้าไป ครั้งหนึ่งในชีวิต เราได้ใกล้ชิดพระพุทธองค์ได้กราบไหว้บูชาดังครั้งพุทธกาล ทุกคำอธิษฐาน จงปรากฏ แต่นี้ต่อไปให้คุณของพระรัตนตรัยนี้ ตราตรึงตั้งมั่นมั่นคง มีศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เป็นผู้ไม่หวั่นไหว ด้วยคุณวิเศษอันนี้ คือไม่หวั่นไหวต่อโมหะโทสะที่มากระทบ สิ่งยั่วยวนยั่วยุต่างๆนิ่งตั้งมั่นมุ่งมั่น ชัดเจนในตัวเองในการกระทำ ทำไว้ในใจโดยแยบคายพิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างเราล้อมรวมเป็นหนึ่ง ลูกพ่อตัวจริงไปที่ไหนก็จะมีแต่ความเมตตาเราจะเป็นผู้ให้ เราจะไม่เอาเปรียบใครๆเราจะไม่เบียดเบียน คุณของพระธรรมนี้มีแต่ความเมตตา เมตตาต่อตนเอง นำกายวาจาน้อยๆนี้ ฝึกฝนตน นำพระธรรมมาขัดเกลาใจตน ให้ซาบซึ้งลงไป วันนี้ขอเน้นย้ำคือคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอาเบื้องต้นนี้ให้หนักแน่นก่อน ภาวนาเพียร ในบารมีอันยิ่งจะเกิดขึ้นด้วยพื้นฐานอันตั้งมั่นมุ่งมั่นอันวิเศษนี้ แล้วแต่ความเพียรของแต่ละบุคคลตามสมควรในขั้นต่อไปแต่ ค่ำคืนนี้ ขอมอบคุณอันพิเศษ อันเลอค่าคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะนี้ ให้ตราตรึงในใจของพุทธบริษัททั้งหลาย ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งมั่น กิเลสต่างๆจะดึงเรา ดึงเราเนี่ยให้ลงต่ำ ให้ไปเสวยวิบากร่วมกับเขา ในการใช้ชีวิต ลูกพ่อตัวจริงจะไม่หวั่นไหวในสิ่งกระทบ ถึงเขาจะด่าจะว่าจะมาประทุษร้าย ติฉินนินทาส่อเสียดอะไรแล้วแต่ขอให้ลูกของพ่อทั้งหลาย จงอย่าลงมาจากความเมตตาอย่าลงมาจากตัวรู้จากผู้รู้ ถ้าเราเราลงมาผสมรวมกับเขาก็มารับกรรมร่วมกัน จงตั้งจิตยกจิตให้เหนืออารมณ์เหล่านั้น อยู่ในคุณของพระรัตนตรัยอยู่ในความเมตตา ใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่ต่อไปนี้ ถือคติไว้เลย เราจะไม่โกรธตอบเราจะไม่ว่าตอบแต่จะแผ่เมตตาไปให้เขาเป็นสุขเถิดทั้งคนที่รักที่ชัง ที่อาฆาตมาตร้ายที่เฉยๆอิจฉาริษยา ขอแผ่เมตตานี้น้อมไปถึงทั้งหมด ทุกท่านทุกคนทุกดวงจิตทุกนาม ไม่ขออาฆาตจองเวรกับใครแต่นี้ต่อไป จะมีแต่กระแสแห่งความสุขเย็นกระแสความเมตตานี้แผ่ออกไป จาก ใจของเรานี่ในทิศทั้งสี่ถึงบุคคลและสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกดวงจิตทุกวิญญาณ อภัยไงอภัยอะคือไม่ ไม่มีภัย เราจะให้อภัยทั้งหมด แต่ตอนนี้ เราไม่ให้อภัยเรามีภัยอยู่ในใจ นั่นแหละมันเป็นเชื้อให้ดูด ภัยต่างๆเข้ามาหาใจเรา ดังนั้นอภัย อภัยทาน เมื่อคุณของพระรัตนตรัยเต็มในหัวใจ ก็ขอให้เราอภัยเอาภัยในใจนั้นออก ภัยคือโมหะโทสะอิจฉาริษยาเล็กๆน้อยๆคิดเล็กคิดน้อย อยากได้มากกว่าที่ให้ไปอะไรก็แล้วแต่มากมายเลย ต่อไปนี้ ให้เราเป็นผู้มีความเมตตาเป็นผู้ให้อภัยเป็นผู้ไม่มีภัยในใจ แต่เราจะมีแต่คุณของพระรัตนตรัยใครจะว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ เมตตา อย่างไม่มีประมาณจะเกิดขึ้น แล้วชีวิตท่านทั้งหลายจะเปลี่ยน นะ ลองทำดูนะ ขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คือรัตนะอันประเสริฐนี้เต็มในหัวใจและจงเป็นผู้ให้อภัย เมตตาอภัยสันติ จงเป็นผู้มีใจเบิกบาน ชื่นบาน ผ่องใสอยู่ในกายวาจาใจนี้กายวาจาใจนี้ ใช้ชีวิตอย่างอาถรรพ์ชาญชัยแก้วกล้าร่าเริง สิ่งใดที่ผิดพลาดต้องแก้ไขตนเองได้อย่าเก็บเอาไว้ ต้องกล้า นะ ที่จะประจานตนในสิ่งที่ไม่ดีอย่าเก็บเอาไว้ เราเน่ะเก็บกิเลสเอาไว้ มันก็ได้หน้าได้ใจงอกงาม สร้างทุกข์ให้อยู่มากมาย ผิดพลาดสิ่งใดพูดออกมาเลย สมาทานตนเองเลยสารภาพตนเองในความผิดพลาดนั้น ให้กิเลสให้บาปนะมันอายไปเลย แต่เราไปเก็บมันเอาไว้ นะ ต้องกล้า ที่จะปรับปรุงตนเอง ต้องยอมรับในความผิดพลาดและปรับปรุงนั่นคือผู้ประเสริฐ นั่นคือบัณฑิต ไม่ต้องไปติเตียนคนอื่น ติเตียนตนเองกล่าวโทษโจษจันตนเองวิจัยตนเอง กิเลสตัวใหญ่หายไปเหลือตัวกลางตัวเล็กตัวน้อย เคลียร์ให้หมดสแกนให้หมด คุณของพระรัตนตรัยนั่นแหละ อานุภาพยิ่งใหญ่นัก อยู่ในใจใครแล้วเต็มหัวใจตราตรึงในจิตดวงใดแล้ว มีแต่ความดีจางลางไหลออกมาทางกายวาจา นะเมตตาอภัยสันติ จงใช้ชีวิตด้วยความไม่มีภัยคือเป็นผู้ให้อภัย ขออนุโมทนาในค่ำคืนนี้ ในทุกๆท่าน ที่เป็นลูกพ่อที่เรียกว่า เป็นผู้เข้าถึงไตรสรณคมอย่างแท้จริง เราเข้าถึงด้วยกายด้วยวาจาใจด้วยวาจาแล้ว เข้าถึงด้วยกายที่สงบระงับ เข้าถึงด้วยวาจาที่สมาทาน ในค่ำคืนนี้และวินาทีนี้ต่อไปขอท่านทั้งหลาย จงมีคุณพระรัตนตรัยนี้เต็มหัวใจตราตรึงในใจ และขอให้คุณนี้ นำท่านทั้งหลาย ให้พบเจอแต่ความสุข ในปัจจุบันนี้ตลอดกาลและตลอดไปทุกท่านทุกคนทุกตนทุกดวงจิตทุกวิญญาณจงทุกประการเทอญ